เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเต่า tccraft tv นั่นเองนะ อยู่กับเกม SpaceFlight Simulator หนึ่งจุดห้าสาม เรียนที่อัปเดต ซึ่งสำหรับอัปเดตนี้ก็ถือว่ารอกันมานานเลยนะ ตั้งแต่ประกาศเปิด ตัวตั้งแต่เมื่อต้นช่วงต้นเดือนใช่ไหมอ่า ช่วงช่วงต้นเดือนอ่ะที่ผมทำคลิปลงไปนะว่า เขาประกาศอัปเดตวันที่ สิบธันวา ซึ่งก็ของ Android ก็เลทมาสักนานเลย สองสามวันได้ <laughs> รอตั้งนานไม่มาสักทีกว่าจะมา ในที่สุดก็มาแล้วเขาประกาศจะลงในวันที่สิบเขามาอีกทีในวันที่สิบสองเลทไปสองวัน ว้าว ซึ่งโอเค เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งสำหรับอัปเดตแรกที่ผมเห็นเลยนะ ก็ใน setting โอเค ก็มาดูสิ่งที่เห็นอัปเดตไปอัปเดตอย่างแรกแบบเห็นง่ายๆเลยนั่นคือ ไอ้ heat update ก็คือ no heat update ก็คือจะไม่มีความร้อน ก็คือถ้าเราเปิดตัวนี้จรวดเราจะไม่โดนความร้อนเผาไหม้นั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลย ซึ่งอัปเดตมาในหมวดของ Sandbox ที่เราต้องซื้อเป็นแพ็คของเกมนั่นเองนะ นี่เห็นไหม no heat damage ซึ่งก็ถ้าใครซื้อไว้ก็ไม่ต้องห่วงมีมาให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็โอเคสำหรับในส่วนของหน้าเมนูหน้าแรกก็มีเพียงเท่านี้เท่าที่ผมเห็น โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโลกกันเลยว่ามีอะไรบ้าง โอเค พอเราเข้ามาในส่วนของหน้าบูปินแล้ว สิ่งที่เห็นแบบเด่นชัดเลยนั่นก็คือนี่เลย Heat Shield หรือว่าโล่ป้องกันความร้อนนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบรอคอยกันมานานมากๆ จริงๆมันมาแล้วแหละ แต่ว่ามันมาในส่วนของเครื่องประดับที่ติดมากับอ่า ในส่วนของเอ ห้องควบคุม cockpit นั่นแหละ ซึ่งมันจะติดกันมาแบบนี้เลย เวลาเราขยับอะไรมันก็ไปอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ มันก็มาแค่ประดับเฉยๆอะตอนนั้นยังมันยังไม่ทำมันยังไม่สามารถทำอะไรได้เลย ซึ่งความสามารถของ Heat Shield นั่นก็คือป้องกันความร้อนได้ถึง หกพัน องศาเลย สำหรับพวกบล็อกปกติอาจจะได้แค่ สองสามร้อย องศา หกร้อย องศา แต่ว่าถ้าเป็น Heat Shield กันได้ถึง หนึ่งพัน องศา ซึ่งถือว่าค่อนข้างกันความร้อนได้สูงมาก ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเรื่องความร้อนตอนอีก ตอนหนึ่ง อันนี้เรามาดูก่อนว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง พอเราไปที่ อ่า มาที่นี้ ซึ่ง Heat Shield มีทุกแบบทุกระดับเลยนะ ตั้งแต่แบบเบสิกยันแบบสิบสองเลย โอเค แต่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วของใหม่ นั่นก็คือ นี่ ตัวถังน้ำมันแบบใหม่ โมเดลใหม่เลย ซึ่ง ใช้สร้างจรวดได้แบบดีดีขึ้นแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ คือทุกคนจะทำได้ละเอียดมากขึ้น ทำจรวดได้แบบ สวยอะ เอาง่ายๆเลยเนี่ย แบบนี้แบบที่เราต้องการเลยเนี่ย เพราะว่าเชื่อเถอะ หลายๆคนก็คงเคยทำมาแล้วแหละ แต่ข้อดีคือมันไม่ได้เอาวิง เอ้ย มันไม่ได้เอาไอ้ปีกออก นี่ปีกก็ยังอยู่ตามปกติเลย แต่ไอ้นี่รู้สึกจะสวยกว่าปีกเลยเนี่ย เออ เออ มันขนาดมันพอดีเลย ซึ่งมีเกือบทุกขนาดไม่มีแค่ basic basic ไม่มี มีตั้งแต่ขั้นหกถึงขั้นสิบสองขึ้นไป โอเค ซึ่งนี่ก็จะเป็นของใหม่ อ่า ชิ้นแรกที่ว่าผมเห็นแบบเด่นชัดมากเลย และยังมีเป็น heat shield แบบ flank ซึ่งสามารถใส่กับ flank ได้นะ เนี่ย ปุ๊บ อ่า เราสามารถใส่คู่กับ flank ได้เลย เป็น heat shield แบบ flank ปุ๊บ อ่า เห็นไหม ประมาณนี้ เนี่ย ซึ่งมันสามารถใส่คู่กับ flank ได้เลย แต่ว่าตอนเรากดเปิดออกอะ flank มันจะไปเฉยๆนะ ไอตัวนี้มันจะไม่ มันจะไม่แยกเป็นสองส่วน มันจะมีแค่ส่วนพวกนี้ ซึ่งผมยังไม่แน่ใจระบบการทำงานของมัน ผมยังคิดไม่ออกเลยว่ามันต้องทำงานยังไง เพราะว่าเราเอาอะไรใส่ไปใน flank อันนี้มันก็ไม่ค่อยจะได้ อ่า ใส่ heat shield ยังไม่ได้เลย อ่า เดี๋ยวนะ เรียกว่าต้องเป็น flank แบบใหญ่ มาลองกัน ลองกันหน้างานสดๆเลย ปึ๊บ อ่า นี่แบบนี้ถึงจะใส่ได้พอดี ซึ่งโอเค ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ โอเค ส่วนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือโมเดลของ flank ก็จะสังเกตได้เลยว่าจะมีไอ้ขีดตรงกลางมาแล้ว ซึ่งปกติมันไม่มีมันจะเรียบไปเลย ซึ่งมันก็ดูดีแหละ แต่ว่ามันก็กระไรอยู่อ่ะ อืม ซึ่งโอเค มีแบบนี้มาก็ค่อยอุ่นใจหน่อย โอเคสำหรับของที่อัปเดตเข้ามาใหม่จากที่สำรวจดูก็น่าจะมีแค่เท่านี้แหละนะ ใช่ใช่มีแค่นี้ มีแค่นี้ มีการเปลี่ยนโมเดลแล้วก็เปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันอะไรหลายๆอย่างในส่วนของอัปเดตนี้ แล้วก็โอเค ในหน้าเมนูตรงนี้ซึ่งก็ดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เดี๋ยวก่อน ในส่วนของไอ้บูปินที่เรามีที่เราเซฟไว้ เราสามารถ Import เข้าได้แล้ว การ Import หมายถึงอะไร โอเค เดี๋ยวหาหาตัวอย่างแป๊บนึง ซึ่งเราสามารถ Import จรวดของเราอะเข้ามาในนี้ได้แล้วนั่นเองนะ เอ่อเอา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 เรานี้แล้วกันนี่ แล้วก็กด Import เข้ามาเลยนี่ ปุ๊บ มันจะเข้ามาอยู่ในบูปินเดียวกันเลย ซึ่งง่ายมากๆ เห็นไหม ง่ายอย่างกับอะไรดิ แต่ว่าการ Import รู้สึกมันจะยังบั๊กๆอยู่นะ เพราะว่า เนี่ยเห็นไหม มัน Import ตามหน้าจอเราอะเราหันยังไงมันเอ้ยเราไปตรงไหนมันซึ่งมันใช้ยากระดับหนึ่งเลย ก็ต้องไม่น่าจะรอเขาแก้บั๊กก่อน ไม่ก็เออนั่นแหละต้องรอเขาแก้บั๊กก่อน เพราะว่าทางผู้พัฒนาก็ประกาศมาแล้วมีบั๊กตัวนี้อยู่ในการ Import เข้าไป โอเค ซึ่งส่วนตัวเท่าที่เห็นตอนนี้รู้สึกจะมีแค่เท่านี้อยู่นะ ในอัปเดตนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในตัวเกม กันเลยดีกว่านั่นเองนะ ซึ่งอขอเอาเอาจรวดเข้ามาสักลำหนึ่ง ชึบ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาอยู่ในโลกแล้วก็ที่สังเกตเห็นแบบเด่นชัดเลยนั่นก็คือ ไอ้ปุ่มเพย์มันมาอยู่ในหน้านี้แล้ว ซึ่งมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เราไม่ต้องมามัวกดตรงนี้แล้วกดเล่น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 ไม่ เรากดเล่นตรงนี้ได้เลย ซึ่ง มันก็จะใช้ง่ายขึ้นนะสำหรับการทำสคริปต์นั่นเองนะ โอเค ส่วนต่างๆ รู้สึกจะไม่มีอะไรมาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหน้าเมนูในส่วนของโลกก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือจะสี่ตัวบนนี้ อ่า จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ โอเค การ Quick Save มี โอเค Load Save มี การ อ่า Reverse ก็คือกลับเอาจรวดกลับมาไว้ที่ตรงเนี้ยอยู่หน้าเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งหรือว่าจะกลับบูปินเลยหรือสร้างจรวดเราใหม่ โอเค ซึ่งสำหรับส่วนนี้ก็ อืม ก็ปรับใหม่ค่อนข้างนิดนึงไม่เยอะมาก โอเค โอเค เดี๋ยวเราลองมาบินจรวดดูกันดีกว่านะ นั่นเองนะ ซึ่งก็ เริ่มกันเลย ปุ๊บ โอเค โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าอัปเดตนี้ค่อนเป็นค่อนข้างเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างลื่นระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอัปเดตนี้ต้องทำมาให้มัน match กับการระเบิดกับไฟกับอะไรที่ว่ามันจะเกิดขึ้น นั่นทำให้เขาเหมือนจะ modify ตัวเกมมาค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลย เพราะปกติเครื่องผมนี่คือ <laughs> ระเบิดชิ้นเดียวก็คือค้างไปเลย โอเค เดี๋ยวเราลองบินดูกันสักนิดนึง ซึ่ง อืม เราสามารถ skip ได้เมื่อสูงเกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตร อันนี้ก็ปกติ โอเค โอ้ตัวหนังสือใหม่ฮะ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ชึบ แต่รู้สึกว่าการเผาไหม้อะมันน่าจะเริ่มที่ สิบห้า กิโลเมตรขึ้นไปละมั้ง อ๋อไม่ เริ่มที่ สิบ กิโลเมตร ซึ่งความเร็วของจรวดต้องสูงระดับหนึ่งเลย ซึ่งโอเค หลักการการเผาไหม้ก็คือหน้าสัมผัส ซึ่งถ้าหน้าสัมผัสมัน อยู่ตรงไหนก็นั่นแหละ ตรงนั้นแหละที่ว่าจะโดนเผาไหม้ โอเค ปุ๊บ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 ยัง อ่า ได้ละ มา เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าการระเบิดเป็นไงบ้าง นี่เห็นได้ชัดเลย นี่ มีความ ร้อนขึ้นแล้ว มี fuel tank มี cockpit มีอะไร ซึ่งโอเค ถ้าเราหันจรวด อย่างเช่นเอาหัวลงอย่างนี้ อ่า ส่วนที่สัมผัสแรกมันก็จะคือ cockpit ที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งถ้ามันสูงเกินมันก็จะระเบิด ระเบิดไปเลย โอเค นี่ นี่คือของใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้ และจะทำให้เกมนี้ ทำให้ผู้สร้างจรวดแต่ละคนต้องเปลี่ยนจรวดของตัวเองหลายลำเลย เชื่อผมเถอะ เพราะผมก็ต้องทำใหม่เหมือนกัน เพราะว่ามันมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวแล้ว เราจะทำจรวดแบบ เบเบไม่ได้แล้วอะคือ นั่นแหละเราต้องทำจรวดที่กันความร้อนได้ระดับหนึ่งเลยอ่ะ ก็ Heat Shield จะมาเป็นตัวช่วยในงานนี้ นั่นเอง แล้วก็เกมได้มีการเพิ่มเสียงซาวด์แทร็กใหม่ อย่างเช่นเสียงลมตอนที่เราลู่ลมลงไปเสียงไฟที่ว่าตอนจรวดเรา โดนความร้อนหรือว่าเสียงระเบิด เอ้ยระเบิดมีแล้วแต่ว่า เพิ่มแอนิเมชันตอนระเบิดให้มันแบบสั่นสะเทือนมากขึ้น ก็ทำให้เกมดูมีมิติมากขึ้นนั่นเอง ก็เอาเป็นว่าสำหรับอัปเดตนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ มันไม่มีอะไรเยอะ แต่ว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้าง ดี เป็นอัปเดตที่แบบรอคอยมานานมากเลยเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าสาม หรือ หนึ่งจุดห้าจุดสาม นั่นเอง ก็เอาเป็นว่าสำหรับผมเต่าเกม SpaceFlight Simulator ในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บาย